สามสิบบาทเลยจ้า
อันสี่เหลี่ยมนี่ไส้อะไรอะคะ
มันเป็นเบอร์เกอร์ไก่จ้ะข้างใน
รับกี่ถุงดีครับ
ถุงเดียวก็พอค่ะ ตลาดนัดเจ้าหลาวนะคะ
สามสิบบาทเลยจ้า หล่นหายไปกี่ร้อนหนังซื้อไป
โอ
มันเป็น้ซีนเสียดายใครเจอไปก็โชคดีเลย
ปิดเท่าไหร่คะยี่สิบเหรอ
ยี่สิบจ้ะ สิบบาทก็ขายยี่สิบ
อ่ะงั้นเอาสิบบาทพอยี่สิบมันเยอะไป
พี่เอาให้นะ
ค่ะ ลูกจาก
จากลอยแก้วครับทานนะทานได้เลยครับ
อ๋อใส่แก้วใส่แก้วกินได้เลยใช่ไหม
ได้จะ
เอาไงดีเนาะ
ที่เราใส่ถุงแล้วก็เอาไปกิน
เต็มมือเอาใส่ถุงดีกว่าไปกลับไปกินบ้านดีกว่าค่ะ
ครับผมเอารับกี่ถุงดีครับ
ค่ะ ถุงเดียวก็พอค่ะ
ดูกันเลยจ้า
อันสี่เหลี่ยมนี่ไส้อะไรอะคะ
มันเป็นเบอร์เกอร์ไก่จ้ะ ข้างในจะเป็นเบอร์เกอร์ไก่กับหัวหอมอะไรพวกเนี้ย
โอ้ ป๊า ด อันเท่าไหร่คะ
อันสิบห้าบาทจ้ะ
อืม ดีอ่ะ มันเป็นการสร้างสรรค์ขนมโตเกียวไปเรื่อยๆอะเนาะ ดีทีเดียวกินขนมโตเกียวไปก็ส่อง ทุเรียนที่ยัง มีขายอยู่ค่ะ แต่ไม่ไหวแล้ว ปีนี้กินทุเรียนเยอะมาก
ผักกูดอ่อนมากๆ จะเอามายำ ยำกับนี้ดีกว่า โบโลน่าไก่ กับไก่ยอ โอเค ยำไก่ยอ โบโลน่าไก่ใส่ผักกูด ใช้ส้มมะปี๊ดแทนมะนาว เพราะว่ามาถึงเมืองจันทร์แล้วก็ต้องควรจะกินส้มมะปี๊ด ตะกละค่ะ กลัวว่าแค่โบโลน่ากับ ไก่ยอจะไม่อิ่ม ไปเอาสเต็กไก่เทริยากิ เข้าเวฟแล้วก็หั่น ใส่ไปในยำด้วย น้ำยำไปก่อนเลย อืม หอม ชุ่มชุ่ม ผักกูดเนี้ยลวกแล้วต้องรีบเอาล้างน้ำค่ะ มันจะได้ยังเขียวๆอยู่ บางคนก็ไปน็อกน้ำเย็นนะ แต่ยายว่า ลงน้ำธรรมดาให้ลดอุณหภูมิให้มันหายร้อนก็พอละ ต้นหอมผักชีชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เสร็จค่ะ มื้อเย็น ของยาย จะหมดไหมเนี่ย กินคนเดียวด้วย